เรื่องการหาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยท่านผู้ชมครับไม่พูดถึง ไม่ได้ ผมก็ต้อง ยอมรับ คือจริงๆก็ยอมรับมาแต่ไหนแต่ไรแล้วทั้งชีวิตเชียร์พรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอดเพิ่งจะมาเปลี่ยนไม่เชียร์พรรคประชาธิปัตย์ ก็ตอนมาเชียร์พรรคพลังประชารัฐ ที่จะให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนี่แหละนะครับ วันนี้เนี่ย ก็อยากจะฝากไปถึงแฟนๆของพรรคประชาธิปัตย์ให้พิจารณาให้ช่วยติดตาม กันต่อนะครับ ว่าพรรคประชาธิปัตย์ ที่กำลังจะมีการเลือกหัวหน้าพรรคกันใหม่ ในวันที่เก้าพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับ จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่การ ปฏิรูปหรือถึงขั้นปฏิวัติที่จะนำพรรคประชาธิปัตย์มาผงาดอีกครั้ง หรือไม่ละ จะเป็นพรรคขนาดกลางเล็กตลอดไปแบบตอนนี้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องติดตาม เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นแบบนี้ครับการเลือกตั้ง เมื่อ ครั้งสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ ไม่สามารถที่จะเลือกตั้ง ได้ตามเป้าหมาย โอ้โหวางแผนไว้จะได้ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับได้มาแค่ ยี่สิบห้า เป็นสสเขต ยี่สิบสอง สสปาร์ตี้ลิสต์สาม แน่นอนครับผู้บริหารพรรคก็ต้องกลักเลือดคนที่กลักเลือดก็คือคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน หัวหน้ากับเลขาธิการพรรค คุณจุลินทร์ประกาศลาออกทันที หลังที่ทราบผลการเลือกตั้งและก็รักษาการ เป็นหัวหน้าพรรครวมทั้งคณะกรรมการบริหารทั้งชุด ก็เป็นคณะกรรมการ บริหารรักษาการ ก็พยายามที่จะมีการเลือกตั้ง คณะกรรมการบริหารชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งในช่วงนั้นนะครับเกิดความสับสนอลหม่านมากเพราะ อยู่ในช่วงการจัดตั้งรัฐบาล ก็มีข่าวว่า มีสสกลุ่มหนึ่ง อยากจะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย แต่สสอาวุโสเช่น คุณชวนคุณจุลินทร์คุณบัญญัติไม่เห็นด้วย การเคลื่อนไหว ที่จะให้มีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคหรือเลือกหัวหน้าพรรคให้ทันกับการจัดตั้งรัฐบาล จึง ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน กลุ่มที่ไม่ต้องการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยก็พยายามที่จะดึง เราจึงได้เห็นการยื้อการดึงกัน เหตุผลที่ต้องมีการยื้อการดึงกันเนี่ยครับ ก็เพราะว่า อำนาจในการเลือกตามข้อบังคับของพรรคประชาธิปัตย์นั้น สสในสภา มีอำนาจในการเลือก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีกี่คนก็ตามแต่นะครับเมื่อคิดคำนวณกลับมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ต้องมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ คณะกรรมการบริหารนะครับประธานสาขาพรรคตัวแทนจังหวัดตัวแทน สมาชิกสภาท้องถิ่นรวมมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องกลับมาดูครับ ว่าในจำนวนสสยี่สิบห้าคนเนี่ย ใครเป็นใครสสเขตยี่สิบสองที่นั่งนะครับเป็นตรัง สองที่นั่ง แต่ไม่ใช่สาย ของ ท่านชวน ประจวบคีรีขันธ์สองที่นั่งแน่นอนเป็นสายของคุณเฉลิมชัยนครศรีธรรมราชหกคนนะครับ เป็นสายของคุณนิพนธ์บุญญามณีหนึ่ง คือคุณราชิตสุดพุ่ม เป็นสายของคุณชัยชนะเดชเดโชห้าสกลนคร หนึ่ง เป็นสายคุณเฉลิมชัย สงขลาหก เป็นสายคุณนิพนธ์หนึ่ง คือลูกชายคุณสรรเพชรบุญญามณี อีกห้า เป็นสายของคุณเฉลิมชัย และคุณเดชอิศขาวทอง หรือนายกชาย ปัตตานีหนึ่ง ก็เป็นสายของ คุณเฉลิมชัยพัทลุงสองอุบลราชธานีหนึ่งแม่ฮ่องสอนหนึ่ง ก็อยู่ในสายของคุณเฉลิมชัย ปาร์ตี้ลิสต์สามคนอยู่ทางฝากฝั่งนี้นะครับก็คือคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านชวนหลีกภัยนะครับ ท่านบัญญัติ บรรทัดฐาน แน่นอนครับ วัดกันดูแล้ว แพ้แน่ในขณะนั้นเนี่ยนะครับ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคอดีตนายกรัฐมนตรี ก็ ส่งเสียงส่ง กระแสมาว่า อาจจะลงสู้ตำแหน่งหัวหน้าพรรค ถ้าสมาชิก ต้องการให้เข้ามากอบกู้พรรคประชาธิปัตย์ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่อีกฝั่งอีกฝ่ายหนึ่ง บอกว่าไม่อยากได้คุณอภิสิทธิ์ อยากได้หัวหน้าพรรคที่คุณเฉลิมชัยผิวอ่อนนะครับ ให้ความเชื่อถือ คุณเฉลิมชัยประกาศวางมืออย่างเด็ดขาด ก็จะประกาศเช่นเดียวคุณเนวินชิดชอบ ไปเป็นครูใหญ่ นะครับหรือไปเป็นผู้อำนวยการใหญ่ อะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่ก็จะมีบารมีเหนือพรรคเหมือนคุณเนวินชิดชอบมีบารมีเหนือพรรคภูมิใจไทยทีนี้พอเดินมาถึงแบบนี้ฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งท่านชวนท่านบัญญัติคุณจุลินทร์คุณนิพนธ์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็บอกเฮ้ยไม่ได้และยิ่งเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย เจ๊งแน่เลือกตั้งเที่ยวหน้าไม่ต้องฟื้นกลับมาแล้วพรรคประชาธิปัตย์นะครับ สู้กันมา จนถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับชัดเจนแล้ว เก้าพฤศจิกายนนี้จะมีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่แน่ น่าสนใจ มีคนประกาศตัวชัดๆสองคนนั่นก็คือมาดามเดีย คุณวทัญญาบุญนาค ภรรยาของคุณฉายบุญนาค แน่นอนครับ อีกคนหนึ่ง ก็คือคุณนราพัฒน์แก้วทอง ลูกชายของคุณไพฑูรย์แก้วทอง เป็นรองหัวหน้าพรรคสายภาคเหนือ เปรียบเทียบกันช็อตต่อช็อต คุณนราพัฒน์ เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคเหนืออายุห้าสิบสี่ มีฐานสนับสนุนจากคุณเฉลิมชัย มาดามเดีย คุณวทัญญา นะครับจริงๆก็คือน้องเดียของผม กระโดดเข้าสู่ทางการเมือง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้เป็นสสก็จากสมัยแรกที่ไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคพลังประชารัฐต่อมาเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคม สองห้าหกห้าเนี่ย เธอก็ลาออก จาก การเป็นสสบัญชีรายชื่อและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เพื่อแสดงจุดยืนกรณีที่สภาล่ม ในฐานะคนรุ่นใหม่ก็ต้องถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ้าวคนรุ่นใหม่แสดงจุดยืนเห็นไหมไม่แคร์กับตำแหน่งสสและปรากฏว่าในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอก็มาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แม้ขนาดนี้นะครับ น้องเดียจะอายุ สามสิบแปด แต่ประวัติก็ไม่ธรรมดานะครับ เคยเป็นกรรมการและบริหารบริษัทใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์มาแล้วเช่นบริษัทสปริงนิวคอร์ปอเรชั่นบริษัทสปริงนิวเทเลวิชั่นบริษัทร่วมมือร่วมใจและบริษัทฐานเศรษฐกิจมีเดียจำกัดนะครับ และ ทรัพย์สิน ที่มีร่วมกับสามีคือคุณฉายบุญนาคก็ไม่ใช่น้อยตัวเลขที่ปรากฏเมื่อแสดงบัญชีทรัพย์สินกับปปชเนี่ยนะครับ เรียกว่า ก็แค่จิบจิบคือห้าร้อยสามสิบหกล้าน และมีหนี้สินแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้าน นี่คือประวัติของทั้งสองฝ่ายครับท่านผู้ชมครับดูแล้ว คุณนราพัฒน์นะครับ เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคเหนือเคยเป็นสส ตำแหน่งล่าสุดก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีของคุณเฉลิมชัยซึ่งชัดเจนว่ามีความสนิทสนมกับคุณเฉลิมชัยเปรียบเทียบกัน เรียกว่า ช็อตต่อช็อตเนี่ยนะครับก็เสียเปรียบน้องเดียในแง่ความใหม่สดแต่น้องเดียก็มีข้อจำกัดครับข้อจำกัดของน้องเดียก็ เธอเพิ่งเข้ามาในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แค่ปีเศษๆคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็น หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้จะต้องเป็นสมาชิกพรรคมาไม่น้อยกว่าห้าปีหรือจะต้อง เคยเป็นรัฐมนตรีหรือมีตำแหน่งสำคัญสำคัญตามที่ ระเบียบ ของพรรคกำหนดเอาไว้แต่หลักการข้อแรกเนี่ยนะครับ รวมทั้งข้ออื่นเนี่ยน้องเดียไม่ผ่าน ไม่ผ่านเนี่ยต้องทำยังไงครับ ก็ต้องทำให้ที่ประชุมใหญ่นะครับนั่นก็คือสส กรรมการบริหารประธาน สาขาพรรคตัวแทนจังหวัดนะครับตัวแทนสมาชิกสภาท้องถิ่นที่ลงในนามพรรคเลือกกัน ด้วยเสียงสามในสี่ ให้มีสิทธิ์ลงสมัครนะอันนี้เป็นด่านแรกก่อนที่น้องเดียจะต้องผ่านให้ได้ แต่ฟังข่าวเบื้องลึกมาแล้วเนี่ยครับ เห็นว่า เสียงสนับสนุนค่อนข้างจะท่วมท้น ในฐานะเป็นคนรุ่นใหม่ ประวัติในการบริหารธุรกิจก็ใช้ได้ สามี ก็รวย เอาพูดกันให้ชัดเจนแถม มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อคุณสมบัติเหล่านี้ พร้อม ตอนนี้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทั้งหลายก็เริ่มเริ่มในการที่จะ หันหน้ามาเชียร์ขึ้นอันนี้ตามข่าวที่ว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้า น้องเดียสามารถผ่านเสียงสามในสี่ได้คู่ชิงระหว่างคุณนราพัฒน์กับน้องเดียเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ที่เหลือก็ต้องจับตาดูว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย จะกระโดดเข้ามาหรือไม่ ทีนี้ความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ ว่าสสนะครับ ยี่สิบห้าคนเนี่ยเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เนี่ยนะครับ ฝั่งคุณเฉลิมชัยเนี่ยมากกว่าอย่างแน่นอนแต่มันมีตัวแปร ตัวแปรที่น่าสนใจในขณะนี้ก็คือคุณ ชัยชนะเดชเดโช อันนี้น่าสนใจครับ น่าสนใจตรงไหน น่าสนใจตรงที่ แต่เดิมเนี่ยถ้าคุณนราพัฒน์ นะครับได้เป็นหัวหน้าพรรค ตามที่พยายามที่จะเลือกตั้งกันก่อนหน้านี้เนี่ย คุณเดชอิศจะได้เป็นเลขาธิการพรรค คุณ ชัยชนะ ก็น่าจะได้เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ แต่ถามว่าระหว่างรองหัวหน้าพรรคภาคใต้กับเลขาธิการพรรคเนี่ย คุณชัยชนะ จะชอบตำแหน่งไหนกว่ากันเป็นผม ผมชอบตำแหน่งเลขาธิการพรรค เพราะมันทำงานได้เต็มไม้เต็มมือวันนี้เนี่ย มันมีข่าวว่า คุณชัยชนะ เป็นตัวแปรสำคัญใครๆก็วิ่งเข้าไปหานะครับ เราก็ลองนึกภาพสิ ตามที่ผมพูดว่าถ้า คุณนราพัฒน์ได้ คุณเดชอิศเป็นเลขาธิการพรรค คุณชัยชนะเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ แต่อีกภาพหนึ่ง ถ้า น้องเดียได้เป็นหัวหน้าพรรคคนรุ่นใหม่ คุณชัยชนะเดชเดโช ซึ่งเป็นคนใต้ ก็เป็นคนรุ่นใหม่เป็นเลขาธิการพรรค โอ้ มันก็ดู น่าสนใจ และ มี ข่าวลึกๆที่ผมอยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่า ตอนที่มีการ เลือกตั้งหาตัวแทนของพรรคที่จะเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจในการจะเลือกกรรมาธิการตำรวจนั้นเนี่ยนะครับ ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตัวเต็งมีอยู่สองคน คือคุณชัยชนะกับคุณเดชอิศม์เอาล่ะ พี่น้องสายเดียวกันปรากฏว่า พอถึงตอนจะโหวตซึ่งคุณชัยชนะเนี่ยมั่นใจมาก คุณเดชอิศม์ ถอนตัวหรือไม่แสดงตัว คุณชัยชนะก็ฉลุย ได้มานั่งเป็นประธาน คณะกรรมาธิการตำรวจ ซึ่งต้องถือว่า ตำแหน่งเบิ่มเฮิมมีความสำคัญยิ่ง นะ ตำรวจเกรงกลัว นะครับแม้จะไม่เท่ากับนายกหรือผบ.ตร.แต่โอ้โห กรรมาธิการตำรวจเนี่ย จะเรียกตรวจสอบหรือจะโอ้โหเอาเป็นว่ามีอำนาจอะ ไอ้ตรงนี้แหละครับเขาว่าคุณเดชอิศม์กับคุณชัยชนะเนี่ย มันผิดใจกัน แต่ผิดแล้วจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้ง หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งหน้าหรือไม่เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามผู้คนในพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นเพื่อนฝูงกันทั้งนั้นให้กำลังใจทุกคน แต่ โอ้โหภาพของผู้หญิง อายุสามสิบแปดเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยไม่ธรรมดาเมื่อไปเปรียบเทียบภาพกับอุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน อายุสามสิบเจ็ดโอ้โหสูสีกันมาก ท่านผู้ชมครับ เราจะได้เห็น บทบาทพรรคการเมืองสองขั้วคือ เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ที่มีหัวหน้าพรรคเป็นผู้หญิงเหมือนกันหรือไม่วันที่เก้า พฤศจิกายนนี้ จะได้รับรู้กันครับและสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะปิดรายการเช่นเคยนะครับ เรียนว่าแม้จะไม่ได้ออก ทีวีดิจิตอลทีวีใหญ่เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ยัง ให้การติดตามสนธิญาณผ่าน ช่องทางทุกช่องทางในนามสนธิญาณ story อย่างเหนียวแน่นนะครับ ดังนั้น การบริจาคทำบุญสร้างกุศลเพื่อสมทบทุน กองทุนสงฆ์อาพาธเนี่ยนะครับ ก็ยังมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับสัปดาห์นี้นะครับมีผู้บริจาค สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบสอง สตางค์ ยอดบริจาครวมนะครับวันนี้ก็ สามร้อยสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ยอดผู้บริจาครวมนี่ต้องอนุโมทนาทุกครั้งนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบห้า คน กองทุนสงฆ์อาพาธในวันนี้นะครับรวมทั้งสิ้น สิบหกล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ อนุโมทนาบุญทุกท่านครับสำหรับรายชื่อผู้บริจาคประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณสรินรัตน์พิริยะหิรันสุข หนึ่งหมื่น บาทคุณวิไลลักษณ์สุวรรณเวนิชกิจ หนึ่งหมื่น บาทคุณอุดมศรีภาคโพ ห้าพัน บาทคุณอัญชลียุวบูรณ์อุทิศส่วนกุศลแด่คุณกิมจูแซ่ลิ้ม ห้าพัน บาทผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สองร้อยห้าสิบสาม คน แปดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบสอง สตางค์สำหรับเสาร์นี้นะครับก็ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ ช่วยกันติดตามไม่ทิ้งสนธิญาณนะครับ ยืนหยัด ไปด้วยกัน ข่าวสารที่ดำเนินการอยู่ นอกเหนือจากเป็นข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงแล้วจะนำพาไปสู่การตีแผ่ความเลวร้ายในสังคม เพื่อที่จะให้สังคมนี้เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ